สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะสองป้าหลานนะคะ สุดแซ่บสุดฮาสุดป่วน วันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปนะคะ รีวิวรถจักรยานของมูฮัมหมัดนะคะ ว่ามีกี่คันนะคะ ก็มีทิ้งไปบ้างแล้ว แล้วก็ส่วนที่ยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ติดตามชมได้เลย โอ้ ไปเอารถคันใหม่มาอีก ว่าดูดิว่ามีรถกี่คัน จอดไว้ เอารถคันใหม่มา คันนี้ตอนละอ่อน <laughs> เอาถอยไป ถบไปแล้วก็ปั่นมาใหม่ มันเริ่มพังแล้ว ไปจอดไว้คู่กัน อะไรกัดขา
ไปแล้ว
เฮ้ย รองเท้า รองเท้า ไปจอดไว้คู่กันครับ
นก
แล้วก็ไปเอาคันใหม่มาครับ อันนี้คันล่าสุด นี่คันล่าสุดที่เราจะเอาไปปั่นจักรยานที่บึงมะขาม โอ๊ย <laughs> ไปถีบจากตรงนู้นมาใหม่ ไปถีบจากตรงนู้นมาใหม่ ตัวถีบเป็นหรือยัง เร็วๆ เอาถีบมาให้เพื่อนดูใหม่อีกรอบนึง โอเค บอกเพื่อนๆดีว่าสนุกไหม สนุก มีจักรยาน
เดี๋ยวก็ชนแตกเลย